โอเคนะครับวันนี้เราอยู่กับโหมดสร้างห้องเหมือนเดิมนะครับเราได้พาเด็กกิจกรรมของเราเนี่ยมาเพื่อเป็นบอทให้เรานะครับและเฟ้นหาผู้โชคดีเพียงหนึ่งเดียวที่จะเข้ามาโดนเราแกงในวันนี้นะครับซึ่งเป็นผู้เล่นทั่วไปที่หาห้องเล่นนี่แหละรับรองเลยถ้ามาเจอห้องเราแล้วสนุกแน่นอน <laughs> เราจะมาขับรถตามเขาทั้งเกมครับไม่ว่าเขาจะไปไหนนะครับมาดูกันว่าเขาจะทนได้หรือเปล่าทุกคนนะครับที่อยู่ในห้องก็คือเด็กกิจกรรมของเราทั้งหมดนะผมจะปลดล็อกห้องนะครับเพื่อให้คนเข้ามาได้นะ เฮ้ยเฮ้ยเข้ามาแล้วออกเลย
โอ้ย ออกว่ะ
<laughs> เหมือนรู้
<laughs>
<laughs> เฮ้ยคนนี้คนนี้อยู่คนนี้อยู่ไปเลยนะไปเลยนะ
เอาเลยพี่เออเดี๋ยวผมดูก่อนว่าเขาอยู่ไหน
นี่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 อยู่กับพี่อยู่พี่ใช่ปะ
ฟังพี่ป่ะฟังพี่ป่ะ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
คือพวกนี้นะครับนอกเหนือจากผมกับแบ็คนะครับจะไปลงทะเลทั้งหมดนะครับก็คือเด็กกิจกรรมของเราจะไปลงทะเลทั้งหมดเลยจะมีแค่ผมกับแบ็คและคนที่โดนแกงครับรอรอดูเขาโดดโดดไปพร้อมเขาเลยนะมันจะได้ตามหาตัวทันโดดดิเฮ้ย เฮ้ยโดดแล้วไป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 เดินเดินตามไปเลยตามไปเลยใช่ปะวะ
เฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ใช่ใช่ อ๋อมันซ้ายขวาพี่เฮ้ยมันเซนามูอ่ะ
ซีโนมูเหี้ยอะไร
<laughs>
ก็น่าโดนล่มมันเซนมูอีกเลยเหี้ย
มันตึงไงนี่มันตึง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าใกล้มันมากนะมันอยู่ไหนวะ
เป็นเพื่อน
บ้านแอลปะ
มันอยู่มันแอลพี่มันแอล
นี่นี่นี่เพื่อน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  เฮ้ยมันเห็นธงมึงไหมมันเห็นธงมึง
นะนะ
ไอ้เหี้ย
<laughs> เอาเอาไม่สนใจคนข้างๆเหรอเพื่อน
แบ็คมึงมึงเฝ้าไว้นะพี่ไปหารถแป๊บไม่ดีมึงไปหารถมาพี่พี่พี่เฝ้าดีกว่าเอาเพื่อนเพื่อนเพื่อนตามมาตามมา
โอเคพี่โอเค
แล้วมันยิงว่ะ
เฮ้ย
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงรักกันรักกันรักกันเออ
เฮ้ย แม่งเหลี่ยมแม่ง แม่งเหลี่ยมไม่มีธงไงไม่มีมีธงไง
<laughs> แม่งกูไม่มีธงกูโดนฆ่าเลยเหรอวะ
<laughs>
เดี๋ยวพาพาพาเขาฟาร์มก่อนพาเขาฟาร์มก่อน
เจอแล้วมอไซค์
ได้ได้ได้ขี่มาขี่มาขี่มาโอเคผมให้แบ็คไปหามอเตอร์ไซค์มานะครับเดี๋ยวจะได้ขี่ตามเขานะมาดูว่าเขาจะรู้สึกยังไงถ้าเราขี่ตามเขาไป <laughs> เออ
แล้วเราไปไหนต่อ
ขี่อยู่ตรงเนี้ยบีบแต่บีบแต่บีบแต่ The fuck? <laughs> โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 เล็งทำไมเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> มันจะขึ้น <laughs> เฮ้ย อย่า <laughs> ขี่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 ออกมาก่อนขี่ <laughs> วิ่งตามรถไอ้เหี้ย <laughs> วิ่งตามรถไอ้สัส เพื่ออะไรวะ
อะไรก่อนวะเนี่ยเอ้ยอย่างงี้
เฮ้ยอย่าอย่าอย่ามันเฮ้ยเฮ้ย
ใช่
ขี่ขี่ไปก่อนขี่ไปก่อนขี่ไปก่อนขี่ขี่ออกจากตรงนี้ก่อนแบ็คไม่ไหวไม่ไหว
โอ้โหเกือบแล้วดีนะที่เซรามูทัน
แม่งแม่งจะยิงเราอะ <laughs> เฮ้ยเพื่อนมึงยิงดิมึงจะยิงทำไมเนี่ย <laughs> มันจะขึ้นกับมึง
เฮ้ย
<laughs> มันจะเอ้ยเอ้ยมันจะพังขี่ไปขี่ไปขี่ไปแม่งมันจะยิงทำไมวะเนี่ย
อะไรของมันวะ
เฮ้ยใจเย็นๆ
เฮ้ ย
โอ้ย โอ้แม่งดูดิโอ้โหล้มเลยเอางี้เอางี้ให้มันซ้ำพี่มันไปอะไรอย่าอย่าฆ่ามันจะไปฆ่าจะฆ่าจะฆ่าจะฆ่า
เฮ้ย อ่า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 ได้ได้ได้แล้วไงต่อ
มันซ้ำพี่ไปเลยซ้ำพี่ไปเลยมันมันจะยังไง พามันขี่รถดิมันจะขี่กับมึงนักหนาอะมึงให้มันขี่กับมึงดิอ่ะมันจะขี่กับมึงมากอะ
มากูพาไปเดี๋ยวกูพาเดี๋ยวกู
แม่งเอ้ย ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูพาไปฆ่าคนเพื่อน เดี๋ยวกูพาไปคน
มันเห็นมึงมีธงเหรอแม็กมันอยากไปกับมึงอ่ะแล้วมันฆ่ากูทิ้งอ่ะ
เพื่อนเดี๋ยวกูพาไปฆ่าคนเพื่อน
เราต้องตามมันไม่ใช่มันมาตามเราเพื่ออะไรวะเนี่ย
ต้องกรีดกันบ้างแหละแถวข้างล่างอ่ะ
มึงจะพาไปหาไปหาน้องๆไงปะ ไปหาเด็กกิจกรรมเราใช่ปะได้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 โอ้โห
เออ นู่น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 ตายตายตายเพื่อนนู่นนู่นนู่น
แล้วแล้วพวกนี้ไม่มีปืนด้วย แล้วพวกนี้ไม่มีปืนด้วยลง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 จะเลยจะเลย
ยิงเลยเพื่อน
เอาไปยิงเหรอ
ยิงเลย เฮ้ยมันมันทิ้งปืน
เรื่องทิ้งเอาเอาเอาเข้าร่วมปาร์ตี้ ไอ้เหี้ยเข้าร่วมปาร์ตี้ ไอ้เวรเอ้ยคือผมให้เด็กกิจกรรมของเราเนี่ยมาอยู่ทะเลนะ
ขึ้นรถขึ้นรถไปไหนพี่ไปไหนไปไหน
ไปไปไป พี่บอกน้องๆข้างล่างก่อนว่าน้องๆไม่ต้องตามมานะครับน้องๆไม่ต้องตามมานะ พี่ตายพี่โดนมันยิงมันเลือกไปกับคนมีปักธงกูไม่มีกูตายเลย <laughs> เบรกเอ้ยไอสัตว์กูต้องไปมีแล้วสักอันสองอันไอ้เหี้ย
ไปไหนครับไปไหน
ใครมีเท่าธงขายพี่พี่รับซื้อครับพันหนึ่ง เอามาเลย <laughs> พาไปถ่ายรูปแบ็คพามาถ่ายรูปพาไปแบบเออเออให้มันตายใจก่อน
อ่าถ่ายรูปแบบเฮ้ยเลดโซน
มึงหามึงหาที่ถ่ายรูปให้มันปักธงให้มันอะไรเงี้ยเออพามันถ่ายรูปพามันถ่ายรูปโคตรเหี้ยเลย
อ่ะเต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 ะ
ไอ้ เอาออก มันน่าจะต่อยพลาด
ไอ้พี่
หัวแตก
มันมันจะมันจะหันหลังมาพี่แต่แม่งไม่กล้า
เออมันจะถ่ายรูปมันจะหามุมถ่ายรูปแล้วมันต้องต่อยเพื่อเพื่อหามุมอ่ะ หัวแตก โอเคครับเดี๋ยวเรามาหาผู้โชคดีรายต่อไปกันเลยนะครับเอ้ยมีคนมาแล้วหนึ่ง เสร็จกูใส่เครื่องต้มยำเข้าไปไปเลย
น่าจะพีกปะ
นี่ตัวนี้ตัวนี้
อันนี้แหละอันนี้แหละไอ้แดงเอ้ามันไปนู่น
อู้มันไปนู่นนะแบ็คไปเร็วจังวะ
ไปทำไปทำอะไรนู่นวะ
เฮ้ยมันวกกลับมาเซนมูนเซนมูน
เอ้าแล้วมันก็แม่งเอ้ยซีดมูซีดมูใส่กูเอ้ย
เซนมูน ใส่ๆอย่างงี้เซนมูนเลย เฮ้ยมันลงลงลงกับเราลงกับเรา พี่ย่อพี่ย่อมันหน่อยนะพี่ย่อนะพี่ย่อนะไม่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 ย่อนะแต่แต่แต่อย่าเพิ่งเข้าใกล้มันนะ มันอยู่ข้างล่างบ้านพี่อะ เอาเฮ้ย เออมันย่อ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 แบ็คปักธงหน่อยมันต้องปักธงเท่านั้นอ่ะ เออ จบ
เฮ้ยเรียบร้อย
ทุกอย่างได้ครอบนำเจ้าแล้ว จงหยิบกล้องถ่ายรูปขึ้นมา <laughs>
ไม่ถ่ายเพื่อน็
เย็ดเย ดเย็ดเย็ดเอาธงหาย
<laughs>
โอเคโอเคป่ะปะทีนี้เราเริ่มแผนกันได้ตอนนี้เขาน่าจะยอมเป็นเพื่อนกับเราเลยนะครับน้องมาดิน้อง
หารถ
น้องมานี่น้องมานี่มานี่มานี่เออเออ
พี่ดูมันน่าเดี๋ยวผมไปหารถ
ตามมาน้องตามมาตามมา
ไม่ตรงไหนมีรถบ้างวะ
อ่ะมันอยู่ไหนอะพี่พี่ดูมันก่อนนะน้องมานี่น้องมานี่ตามมาอยู่ตามมาอยู่ตามมาได้ธงอีกเป็นนั่นแบ็ค
โอเค
อ่ะมันจะเลือกกูหรือเลือกมึงเอ้ยหัวแตก
เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นไหมสวย <laughs> แบกเอ้ยมึงจะยิงกูทำไมวันนี้ ตาต่อไป รอบนี้มาสิบเอ็ดคนนะครับมาเพิ่มสองคนนะแต่ว่าเขาคนละตี้นะครับเดี๋ยวเราจะตามคนที่โดดคนแรกไปก่อน
วิ่ง
ไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปละ มันอยู่นู่นน่ะลงเวียมา
อ้าวสรุปลงข้างล่างเหรอ
เอ้ยมันยืนนิ่ง
เอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็น
เอาย่อย่อย่อโอเคมันย่อพี่
ย่อน้องย่อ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 ก่อนย่อก่อนไม่ได้ทำเอ้ยเชี่ยใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ย
แบ็คแบ็คปักธงหน่อยปักธงหน่อย
ย่อ
นู่นเห็นป่ะข้างหลังมึงอ่ะเออไป
เออเออมามานี่
<laughs> ต้องเอาธงมาล้อไอ้พวกนี้เอาละแบ็คเริ่มแผนการ
ไป
อ่ะ เออจอดอย่างนี้แหละบีบแต่บีบแต่ <laughs> ให้มันไม่สนใจรถรถรถเราก่อนแล้วค่อยตามมันแบ็ค
ไปดิเพื่อนนำเลย
ไปดินำดิ เหมือนมันจะขึ้นกับเราอ่ะไอ้แบ็คไปบีบแต่มันรู้หน่อยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันหาว่าเราหลุดเดี๋ยวมันยิงเรา อยู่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 
<laughs> มันไม่รู้จะทำอะไรไง
ไปดิเดี๋ยวตามเดี๋ยวตาม
ไปดิเพื่อน
เฮียไม่ยอมไปไหนเลย ไปไป เออไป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 เออนั่นแหละ
เออ
ไม่ยอมไปไหนเลย แบ็ครับรับมันดิมันอยากไปนักใช่ปะนี่มันขึ้นขึ้นขึ้นนี่ ขึ้นนี่ขึ้นขึ้นน้องขึ้นขึ้นเออขึ้นขึ้นไปกับเขาเนี่ยไปกับเขา
เฮ้ยเร็วเพื่อนเร็วเร็วเร็วขึ้นมามา
ไปเลยได้สวนเลย
เรียบร้อย
เข้าเลยเข้าเลยไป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 เดี๋ยวพี่ตามเดี๋ยวพี่
โอ้โหแม่งขึ้นโคตรช้าเลยไปเลยเพื่อนเดี๋ยวเราพาไป
โอเคไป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  โอ้ยหายแบ็คแบ็คแบ็คลงลงพี่พี่เดี๋ยวพี่ขึ้นละ
โอ้โห โอเค เฮ้ยพี่
มาครับดีสวย
<laughs>
มันต้องไปปกติไม่ใช่ว่ามันจะมาสนใจเราทำไมเนี่ย
เฮ้ยก่อนเลยเพื่อน
ไป แม่งไม่ยอมไปไหนเลยเหี้ย มึงไปดิมึงไปดิเพื่อนมึงมันยุ่งอะไรกับพวกกูเนี่ย
อ่ะดูดิมันจะตามเราปะ
ขี่หนีมันดิ
ตามมาเพื่อนอ่าตามมาตามมา
ตามมาตามมาเออ ค่อยไปค่อยไปค่อยไป
อ่าตามมาตามมา ค่อยๆไปค่อยๆไปเพื่อนมาตามมาวิ่งมาวิ่งมาเลยวิ่งมา
เรา จะเร่งจะเร่งเดี๋ยวเร่ง
ไอ
มึงลองมึงลองไปแบบยาวๆแล้วค่อยวกกลับมาดิ
้
พุ่งไปเลย
<laughs>
อย่าทิ้งผม โอ้ยไปโคตรไกลเออจอดจอดนี่มันจะมาไหมจอดจอดจอดตรงนี้ตรงนี้
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
วิ่งมาโคตรไกล
โคตรเหี้ยเลยกลับมาทางเดิมกลับมาทางเดิมไปกลับมาทางเดิมกลับมาทางเดิมกลับมา
ไป
โคตรเหี้ย
ตามไม่ทันดิเพื่อนตามไม่ทันสิ
จอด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 เดี๋ยวก็กลับมาที่เดิมกลับไปเรื่อยๆกลับไปเรื่อยๆ
ตามแล้ววิ่งมาเร็ว
ไปไปกลับมาทางเดิมกลับมาทางเดิม บีบแต่บีบแต่
ไป
มึงลองขี่ไปไกลดิไปขี่ขี่ไปไกลอีกอะนู่นโรงเรียนเลยไป
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
จอดจอดแถวนี้แหละจอดแถวนี้ดูดิมันจะตามมาปะโคตรไกล เพื่ออะไรวะเพื่ออะไรมึงปักธงไว้ตรงนี้แล้วมึงก็ขี่กลับดิดูดูว่ามันจะสนใจธงหรือมันจะสนใจรถ โอเคเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู สนใจโทรหรือสนใจรถ <laughs> ไม่ตามแล้วเหรอไม่ตาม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 ไปไปพามาขี่ไปนอกวงไปให้ให้ให้มันตามมาให้มันตามมาให้มันตามมานอกวงปุ๊บแล้วเราก็ขี่รถกลับ
มาปะ
มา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 
ผมผมผมมี skill ไง
มันไม่มา
skill <laughs> ไม่มาเหรอ
มันหยุดมันหยุดมันหยุดรอรอวงบีบรอวงบีบแล้วก็ขี่ซิ่งหนีจากมันเลยจอดตรงนี้แหละจอดตรงนี้กูไม่เข้าวงกูไปก่อนนะกูบอกเลยนะอีกห้าสิบวินะ
เออ
สาม สองหนึ่งเดี๋ยววงวงมาโดนรถเราไปเลยนะ ไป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 
ไป ไปแล้วเนี่ย
ไปเด้อ
ไปแล้ว
คนเหี้ยเลย
เพื่อนแท้เพื่อนแท้
คนเหี้ย เป็นเพื่อนกับรถ
วงนี้ไปเสร็จปุ๊บเราพาออกแล้วหมดเลยนะ
ใช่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 วงนี้เสร็จเลยเดี๋ยวเฮ้ยมันจะพังรถออกไปไป
เพราะว่ามันมันอาจจะเหลี่ยมพี่พี่มันจะเหลี่ยมพี่พี่ผมมาเอาเลยดีกว่าอ่าพี่ลงพี่ลงพี่ลง
เออ ได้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  อ่าให้มันขึ้นให้มันขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลยน้องขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นรถเลย โอเคแบ็คไป
กูไปแล้ว ไปแล้ว
ไอ้โดนโดน
เอาลงเลย
ไปกา ขี่กันบ้างขี่กันบ้างขี่กันบ้าง ไม่ขึ้นเสียใจนะขึ้นจะเสียใจนะขึ้นขึ้นดีไหมขึ้นดีไหมเนี่ยขึ้นดีไหมเนี่ยขึ้นดีไหมขึ้นดิขึ้นดิ เออไปไปไป
ขึ้นขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยไม่ลงกันลงดิเสร็จเสร็จเสร็จ
เอาเลย ไม่เลยพี่โอเคโอเค
ออกมาออกมาออกมาเลี้ยวมาเลี้ยวเลี้ยว
เอาดิ
วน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 รอบวงวนวนขี่ไปอีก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 
แฮม เอาเพื่อน ตายแล้วเพื่อนตายแล้วมันปัญญาสู้อ่ะปัญญาสู้อ่ะ
ตายนะ เฮ้ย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 ลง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 แล้วมันยิงรถมึงแม่งมันจะฆ่ามึง
เฮ้ยลงมาแล้ว ยิงมาดิ ไปแล้ว อะไรพี่อะไรพี่
ตายไหม ตายไหม
ดูดูมันดูมันดูมันพี่ดูมัน
ตาย
แผนนอกวง
ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยและใครมีไอเดียอะไรอยากให้เรามาแกล้งคนมาแกล้งคนอะไรแบบนี้อีกนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้และเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ